ยายบุญชิตาศรีสังเจ้า อายุได้66 ปี เจ้าอาชีพค้าขาย ขายลูกจีน ขายผัดไทย ขายปลาหมึก ขายระยะปี30-40 ปีก่อนนี้ ขายเสร็จแล้วจะรู้สึกปวดเนื้อปวดตัว ถ้าขายดีจะปวด ตั้งแต่อันซื้อสาหร่ายแดงมากินระยะ2 ปีเนี่ยรู้สึกมาเจ็บไหนปวดไหนสักตีเลย สบาย ดี เดินดีสบาย ขึ้นบันไดก็สบาย ขึ้นไดได้ตุ๋ย แต่ก่อนขึ้นใครได้ มันปวด มาเดี๋ยวขึ้นได้ อันคนตีเปิ่นเจ็บเปิ่นปวดกล้าขายนะยายเนี่ยน้ำหนัก94 กิโลแล้ว ยายมาเจ็บปวดยายกินสาหร่ายแดงเนี่ย ถ้าใครอยากจะ สบายเนี่ยสบายตัวก็กินสาหร่ายแดงเนอะอย่างยายเนี่ย ยายก็ไปขับคุยอ่ะ สำน้ำปางนี่นะ ไปขายแถววังเหนือเมียงเงาห้างชัด ที่ไหนเมียงเถินยายก็ไป หมดกุฏิอ่ะ ไปสองคนกับลูกบ่าวเนี่ยขายเนี่ยคนหูจักยายทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ แต่นะยายแนะนำมือใจเนอะ สาหร่ายแดง ดีแต่ ยายก็อยากจะขอบคุณบริษัทเนอะตีว่าอัน กินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น